สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและย่ต่างประเทศและการสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีรังฟังไทเบอร์สคู่สุกนนะ่ะม่นี่ขออนุญ,ญาตมาเป็นช่วงตอบคอมเมนต์ของซีอโอด็อกเตอร์คุณโก้คนดังนะคอมเมนต์ของเจ้าห้บก,การที่เจ้ามาคอมเมนต์บอก,กว่าค่อยปัญญาอ่อนค่อยเบิ้งคอมเมนต์ของเจ้าแล้วเจ้าปัญญาอ่อนลายก็ค่อยอีกแง่แง่บบได้คิดบบได้ยังกก็พวกแกวแดงนะ เรานี่นะผมมาค่อยเต่มาติดตามแล้วก็มาฟังคลิปค่อยเออนะเงือกแหงได้ด็อกเตอร์เอ้ยนะซีโอคนโก้เอ้ยนะเราคอมเมนต์เป็นภาษาลาวนะเมื่อสามเดือนที่แล้วนะอันเรื่องลาวต้มลาว่ะนะเราคอมเมนต์ไาอีนี่มันคือคนปัญญาอ่อนมาเตะแตละเมื่อเอาแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆมาสร้างประเด็นจังแน่นหน้ารังเกียจหน้าขยักขยแยงนะ บู้ว่าเกิดมาเป็นคนแนวใดาในซ่องมันมีแต่เรื่องดราม,ม่าไร้สาระแก้สารนะอันนี้ะนะแล้วกันเราคอมเมนต์นะเราบสสนกฎหมายไทยนะแล้วก็ยังคอมเมนต์อีกเรื่องเล็กๆน้อยๆก็เอามาเป็นประเด็นนะคุณนี่แหละคือการทําลายประเทศเราทําลายการท่องเที่ยวของเรานะอืแล้วก็มีเรื่องของดีเจอีกนะ ว่าเรื่องดีเจนั่นก็คือเรื่องเพลงนะเดาดวงเดือนทั้งแหละนะและเราคอมเมนต์คนไทยพูดอะไรคนเรานอกมันเสื้อหมดแปลกดีป่ะแล้วก็ล่าสุดอันนี้ล่าสุดเลยนะคือคือเรามาคอมเมนต์มือนน่แหละนะเจ้าของซ่องหาก,กินด้วยการเอาประเทศตัวเองมาพูดให้ประเทศอื่นดูถูกเก็ยบยามอย่างสนุกสนานอันนี้ก็คือเราอ่าบอมาจากเรื่องน้าท่วมนะที่เมื่อวัน อ่งการนั่นแหละเมื่อวันที่13บาผ่านมาเนี่ยแหละที่คอยบอกว่าไทยฮะนะเขาเล่นสงการแน่สนุกสนานแต่ทางฟังลราฮะน้ำท่วมนะเอาด็อกเตอร์คนโก้คนดังอ่าซนะอันเจ้าคอมเมนต์กับคนปัญญาอ่อนก็ค่อยแห้งนะเจ้าเบิ้งบ่รเห็นบอกว่าค่อยเอามาเปรียบเทียบให้เบิรงะนะว่ามันเป็นอะไรนะเอาเป็นเรื่องๆไปเนาะ พี่ฮะนะการที่เจ้ามาบอมาค่อยเป็นคนที่น่ารังเกียจแล้วเจ้าต้องมาฟังค่อยแล้วเจ้าต้องมาติดตามค่อยฮนะันคือเจ้าปัญญาอ่อนแหงนะเป็นขนาดหั่นตีเป็นหอดซีโอซีโอยังละ่ฮะฮึซีโอยังรายการเจ้าบุรังก็เลยมาแซะว่าสั้นแหลกนะ <c oughs> สมหน้าด็อกเตอร์คนโก้อนะเราบอกว่าเราเป็นด็อกเตอร์นะ อันเรื่องพวกนี้นะเกิดมาแม่นอันพวกกันเกวแดงนี่จะคิดโบได้ไหมจะคิดโบออกต้องมีเสื้อสายสัมพันธ์นั่นแหละนะถ้าเกิดว่าเรื่องเราที่อยู่ในประเทศเราฮะนะมันมักสมเซยคือกับพวกมึงนี่นะนะเขากูบอกเลยว่ามันโบไปใส่หรอกมันมมแจะถอยหลังคือซูเมอร์นี่แหละนะมันมมแจะถอยหลังมันโบไปหน้าจักเทือนะ พ่อพวกมึงบอกเอาเทเล่นลบออกมาให้คนเอิ้นเบิง่งเอาเทเล่นดีๆวัดพอเขาไปแล้วเป็นอย่างไรมันบ่ตรงปุ๊กนะมันบ่ได้ตรงปุ๊กค่อยเป็นคนลาวนะค่อยมีสิทธิ์เบ้านะในสิ่งที่มันพิษในสิ่งที่เอาด้านลบมาใส่แล้วกับอ้อกในเสิงที่ว่าเออให้ความคิดเขาว่าเขาควรเท่นอะไรคนจะแก้ไขหรือบ่นะค่อยมีสิทธิ์เพราะค่อยเป็นคนลว่วนะ เป็นคนลาู้เนื่งประจาเป็นต้องเอาแต่ด้านพวกออกมาให้คนอื่นเห็นตลอดนะเอาด้านพวกออกมาให้คนอื่นเห็นตลอดเป็นใดๆอยู่ในสบกปบปลารามันดีขึ้นบล่ละถ้าเอาด้านพวกออกมาแล้วมันดีขึ้นะนะโอเคเต้นนี่มันดีขึ้นด้วยไสย่เจ้านี่นะเป็นตั้งตัวเองว่าเป็นซีออกซีโอนะเป็นฮอดด็อกเตอร์เต่ยังเงือกแหงอยู่เด้อนะ ความคิดเจงเกรงห่ะล่าหลังแหงแล้วพวกแกวแดงนั่นแหละนะแ <g ül> สดงว่ากูกงามหลายเติบย,ยูมึงจึงมาติดตามคนนี้นะมึงจึงมาฟังกูแสดงว่าในซ่องกูมีสาระไดถ้าเกิดว่าซ่องกูบ่มีสาระมึงบ่มาติดตามกูหรอกมึงบ่มาฟังกูหรอกมึงบ่มายุหอดจนเดี๋ยวนี้หรอกนะเห็นติดตามกูมาหลายเดือนบ่แม้นติ ควรทะลเบื้องตัวเองได้ซีโอเอ้ยนะไพ่ตั้งให้ซีอีโอหะนะไพ่ตั้งให้เป็นด็อกเตอร์หะนะนะน่าจะสลาดได้อันกูเห็นนะด็อกเตอร์แต่ละคนเนี่ยที่เขาอ่าเป็นฮอตซีโอหรือว่าด็อกเตอร์เขามีความสลาดสลาดเรื่องอย่างหูบอสลาดหนึ่องคมเมต์สลาดเรื่องการแสดงออกใส่กับผู้อื่นนะถึงแม้ว่าเขาจะมีเซิงในการอ่า ออกอในทางที่ว่าเป็นกระแสดราม่าบอเขาก็ยังมีความสละในการเว่ากันจากเพื่อให้เฮ็ดคนคนนั้นหะนะันหันมาใส่ใจว่าเออในสิ่งที่เราเว่าวเกหรือพิษนะเขาจะมีความตัวแย่งแบบเคกหรือพิษดีหรือบอดูดีได้บูเม้นจิมาบอกว่าเออนี่อีนี่เป็นยาอ่อนอีนั่นปัญญาอ่อนนะอันนั้นหันบูเม้นนี่ใส่ของซีโอหรือว่าด็อกเตอร์นะนี่ยังเจ้านี่เป็นด็นี่นะยังเจ้านี่เป็นได้ทอน,นี่แหละนะ ค่อยไปเบื้องซองของแก้วหันนะคิดว่าจะมีสาระนะถ้ามีสาระอันคนที่ตามหลายแล้วนะเชื่อบ้การที่น้ำท่วมประเทศลาวแล้วข้าวมันบริโอ๊กแล้วข้าวมันก็เงียบู้นะคนในประเทศท่านกับบริหู้ซ้ำถ้าเกิดคนในประเทศเขาบริโภนะ เดี๋ยวน้ำมาไหลมาแห้งๆในน้ำท่วมตุยเขาได้เซฟตั้งไดสะนะเขาตัดไม้ทำลายป้าออกไปหันมันดีเบ้อนะจึงบบมีอ่าต้นไม้ที่เอามาซ้อยดูดลงไปในพื้นดินคนทุกเมือ่อีนเบิ่งเป็นประเทศลาวเป็นผู้ว่ล้นมาแล้วนะเจ้าน่าจะคิดได้ได้เป็นฮอดด็อกเตอร์นะเป็นฮอดอันซีโอนะซีโอไมคแกงขี้บ่ละ จะเป็นซีโอไมค์แกงขี้ตีน่าจะสลราชตัวนี้เด้อคำบาของเจ้านะดีมาค่อยดีกับบบดีมาค่อยก็บ,กบนะม่ได้ดีครับนะเมื่อเอิ้นก็อินนี่นั่นหะนะเซี่ยวค่อยตีเจ้านะ่ะนะเจ้ากับค่อยบ่ได้เซี่ยวกันไะลเจ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ค่อยเจ้าควรจะมีอ่าความหู้หลหลกว่านี่เจ้าก็อยู่ตั้งประเทศโบแมนต์ตีเจ้า <laughs> น่าจะสิสลราชก็ขึ้นขึ้นกว่านี่ได้นะก็บ่สนใจดอกว่าเจ้าเป็นไผ่นะ จ้าดีมาค่อยดีกับเจ้าคอมเมนต์ดีมาค่อยกระตอบกลับนะคอมเมนต์บริมาค่อยกรนะมมกส่วนกลับเท่านั้นแหละคนเฮาแฟแฟนะทุกคนมีสิทธิ์ตอบกลับเวิร์ดนะง่ายแล้วนะเจ้าหะนะนะอายุบรเมาเด็กน้อยนะถ้าเป็น G ีโอเทหะนะพกมารยาทมานําเด้อน,นะกุลนาพกมารยาทมานาเลีอยงนึงนะถ้าเป็นฮอตด็อกเตอร์หะนะน่าจีสลาดหลายกว่านี้นะ ก่อนที่จะให้คนอื่นมาเออไปย่องจะเป็นด็อกเตอร์ก็เ,เห็นด็อกเตอร์หลายคนอะเขาสลาดนะเขาสลาดเขาบอมาโซเรื่องอันอ่าปัญญาอ่อนให้คนอื่นเบื้องเขาบอมาโซเรื่องปัญญาอ่อนให้อ่าคนอื่นต้องมาตอบแบบเจ็บแซบหูบ่ฮัดเบิ่งตัวเองได้ซีโอด็อกเตอร์คนโก้เอ,อ้ยนะเออ คิดว่าจิสลาดแหงนะถ้าเกิดว่าสิ่งที่เขาเบา้าหรือว่าซ่องเขาบ่มีสาระของอ่ากับเจ้า,านะเจ้าควรเลื่อนผ่านหนึ่งจะเป็นผู้ใหญ่สองซีโออ่าแท้ดิปปอมหันวูหู้หรอกขเขาไม่ได้สนใจนะสามมาเจ้านี้เป็นฮอดอันด็อกตรงด็อกเตอร์ฉนั้นและพกมาร,รญาตมาให้คนอื่นเบิ่งให้กับสมความหู้ที่เจ้าอยากเป็นด็อกเตอร์ก็ากเป็นซีโอเด้อนะบุษัทก็จะได้เป็นแค่ดอกนี่แหละ นี่แหละนะ